โอวาทของหลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้กล่าวสอนไว้ตอนหนึ่งว่า อันว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งมนุษย์และเทวดา ได้ถูกไฟสิบเอ็ดกองเผาอยู่เสมอ เป็นเหตุให้ได้รับความทุกข์นานาประการสิบเอ็ดกองก็คือ หนึ่ง ราคะ ความกำหนัดชอบใจ อยากได้กามคุณห้า มีรูปเป็นต้น สอง ไฟโทสะ คือความโกรธ มีความไม่พอใจเป็นลักษณะ สาม ไฟโมหะ ได้แก่ความลุ่มหลงในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ลังเล ใจฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ สี่ ชาติ คือไฟแห่งความเกิด อันเป็นทุกข์ ห้า ชรา คือไฟแห่งความแก่ อันเป็นทุกข์ หก มรณะ คือไฟแห่งความตาย อันเป็นทุกข์ เจ็ด โสกะ คือไฟแห่งความเศร้าโศก แปด ปริเทวะ คือไฟบ่นเพ้อร่ำไรรำพัน เก้า ทุกขัง คือไฟแห่งความทุกข์ลำบากกายใจ สิบ โทมนัส คือไฟแห่งความเสียใจ สิบเอ็ด อุปายโส คือไฟแห่งความคับแค้นใจ ไฟทั้งสิบเอ็ดกองนี้แหละ เผาลนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ต้องพากันงมงาย เวียนว่ายตายเกิด ได้รับทุกข์ต่างๆ